ซ้ำๆทุกครั้งที่อารมณ์เกิดขึ้นปุ๊บมันอยากจะโกรธอยากจะทะเลาะเขาอีกแล้วร่างกายต้องการปะทะอีกแล้วทำยังไงรีบรู้ตัวให้เร็วว่าเฮ้ยเราต้องเมตตาสงสารเขานะ เราด่าเขาเขาเสียใจนะเราโดนด่าเรายังเสียใจเลยแล้วเขาโดนด่าเขาจะไม่เสียใจได้ยังไงเราต้องอะไรตั้งความเมตตาความเมตตาเป็นตัวทำลายประหัตประหารต่อความอาฆาตพยาบาทมาตร้าย ความเมตตาเท่านั้นที่เราจะสามารถทำได้ดังนั้นความเพียรจึงต้องฝึกฝนอบรมตัวเองอย่างยิ่งเป็นประจำซ้ำๆจะอ้าปากด่าผัวอีกแล้วจะอ้าปากด่าเมียอีกแล้วทำยังไงอ่ะเมตตาดีดตัวขึ้นมาเลยเฮ้ย เราอยู่กับเขามาตั้งนานเราไม่สงสารเขาเหรอเวลาที่เรากระแทกเราพูดเราแดกดันเขารุนแรงขนาดนี้เราไม่ไม่รู้สึกสงสารเขาเลยเหรอว่าเขาจะรู้สึกเสียใจยังไงเขาแอบไปร้องไห้น้ำตาไหลที่ไหนหรือเปล่าจิตใจเขาจะรู้สึกย่ำแย่ขนาดไหนอย่างเงี้ยเราได้คิดถึงตัวนี้บ้างไหมถ้าเราพิจารณาแบบนี้ตลอดเวลาคำด่าเราจะยุติทันทีการโกรธการเกลียดการอาฆาตพยาบาทมาร้ายมันจะจางคลายดับไปโดยไม่เหลือทันทีเพราะอะไรความเมตตามันเข้ามาจางคลายสิ่งเหล่านี้ไปกุศลมันเข้าไปจับตัวแทน อกุศลมันก็จะดับไปโดยปริยาย เราจำไว้ว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดปรากฏขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไม่หาอะไรตัวอื่นไปทดแทนมันไอ้ตัวนี้จะตั้งอยู่ของมันอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีตัวอื่นเข้าไปทดแทนมันไอ้ตัวนี้จะดับไปแล้วมันจะมีตัวใหม่ขึ้นมาทดแทนแต่คำถามคือเรามีสติสัมปชัญญะไปจับมันได้หรือเปล่าว่าอะไรจะเป็นตัวชดเชยอารมณ์นั้น เราไม่รู้ ประวิธีการคือความเพียรอย่างยิ่งในการพยายามไม่ให้เกิดอกุศลใช้ทุกวิถีทางใช้ทุกหนทางในการดับความอาฆาตพยาบาทมาตร้ายดับการพยาบาทเบียดเบียนออกจากใจให้ได้ต้องมีเจตนาเป็นตัวตั้งแล้วอาศัยความเพียร ความเพียรพยายามในการไม่ว่าร้ายใครไม่ด่าทอต่อว่าใครไม่ดินทาว่าร้ายใครไม่ใส่ร้ายป้ายสีใครไม่ทิ่มแทงใครด้วยวาจาแห่งหอกปากไม่ง่ายนะ เพราะนั้นใครที่กำลังทำความเพียรอยู่คนเนี่ยสมควรแก่การสรรเสริญมันไม่ง่ายในการทำอาจารย์ถามว่าเราเกลียดคนเนี่ยเวลามันเดินมานะแค่มันเดินมาเรายังเกลียดมันเลยอะ ทำไมต้องเดินแบบนี้รำคาญลูกตาเลยอะ แค่มันเดินมาแล้วผมอะลมมันตีผมอะแล้วผมเขาสยายสวยมากเลย อีนี่เกินไปว่ะเกินหน้าเกินตาทำไมต้อง action ตลอดเวลามันเกลียดอะคนมันเกลียดอะแค่ผมปลิวสยายนิดนึงมันยังเกลียดเลยอะ กลิ่นน้ำหอมมันเดินมา มาเตะจมูกเราอะมันใช้น้ำหอมยี่ห้อเดียวกับเรามันยังเกลียดเลยอะ อีนี่เลียนแบบทั้งๆที่เขาอาจจะใช้มาก่อนเราก็ได้นะแต่ไปด่าเขาแล้วอีนี่เลียนแบบ เลียนแบบทำไมต้องเลียนแบบแล้วอะไรเริ่มมโนเองว่าเขาเนี่ยทำอะไรทำตามเราหมดทุกอย่างเลยแต่ความเป็นจริงเขาอาจจะทำมาก่อนเราก็ได้แต่ด้วยความอาฆาตอะมันจะมองอะไรดีไหมไม่มีทางมองดีเลยมันจะมองแต่เรื่องไม่ดีอย่างเดียวเลยมันจะมองแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่มันเป็นความอาฆาตพยาบาทมาตร้ายเบียดเบียนคนอื่นแต่คำถามคือคนที่ทุกข์คือเขาเหรอ คนที่เดือดร้อนคือเราเราเป็นคนทุกข์เองอะคำถามคือเราเกลียดเขาเขารับรู้กับเราไหมไม่เราด่าเขาตอนนี้เขาอยู่ตรงนู้นอะรู้เรื่องรู้เรื่องไหมไม่เนี่ยในขณะนี้ทุกคนเนี่ยถ้านั่งอยู่ตรงนี้แล้วอาจารย์ชวนทุกคนนินทาคนที่ตัวเองเกลียดคำถามคือคนที่เขาเกลียดเขารับรู้กับเราไหมไม่แล้วคนที่กำลังเผาไหม้ตัวเองกำลังทุกข์ร้อนกับตัวเองคือใครอ่ะ ก็ตัวเองเท่านั้นนะเอาแล้วไปด่าเขาทำไมอ่ะใช่ป่ะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ใครยังนินทาชาวบ้านอยู่ก็ต้องเลิกได้แหละเพราะสุดท้ายแล้วคำนินทามันย้อนกลับมาหาใครอ่ะ ตัวเราเอง สุดท้ายแล้วมันเป็นเรานั่งกินข้าวจานนี้อ่ะเราก็กินไปตักกินไปตักกินไปเราอิ่มหรือคนอื่นอิ่ม เราอิ่มอ้าวเราเป็นคนรับผลจากการกระทำของตัวเองเวลาด่าไปด่าไปด่าไปใครอิ่มในความด่านั้นก็เราเขาอิ่มไหมไม่อิ่ม ดังนั้นผลของการกระทำในการรับผลจากการด่านั้นใครต้องเป็นคนรับผลก็เราอ้าวแล้วไปด่าเขาทำไมอ่ะไปเกลียดเขาทำไมอ่ะไปอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเขาทำไมไปทิ่มแทงเขาด้วยวาจาแห่งหอกปากทำไม พระพุทธเจ้าบอกว่าเอาดาบเอาหอกมาแทงกันเนี่ยยังไม่เจ็บปวดรวดร้าวเท่ากับใช้ปากเนี่ยเป็นหอกแล้วแทงกัน ปากนี่อันตรายมาก เรารู้ไหมว่าปากในการนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีหรือการพูดทำลายคนอื่นเนี่ยมันสามารถทำให้คนเนี่ยไปทำลายชีวิตตัวเองให้ตายได้เลยนะ ถ้าอาจารย์ไม่ได้ฝึกฝนอบรมตัวเองไม่ได้ปฏิบัติธรรมมา แล้วอาจารย์เจอแรกกระแทกขนาดนี้นะไม่แน่อาจจะอาจตายแล้วก็ได้นะ อาจารย์อาจจะอยากทำลายชีวิตตัวเองก็ได้เพราะรู้สึกตัวเองเริ่มไม่มีคุณค่า คนเป็นโรคซึมเศร้าหลายคนในโลกนี้เลยพยายามอยากตายเนี่ยอาจารย์ถามในฐานะที่เราอยู่ในวงการ มันต้องมีคนด่าคนเกลียดคนใส่ร้ายป้ายสีเพราะเป็นกฎของสังคม อาจจะถามว่า เรารับกับมันยังไง ถามทั้งสองคนเนี่ยให้เป็นประสบการณ์คนอื่นเรารับกับมันยังไงทำใจยังไงดีกว่าทำใจยังไงให้ เวลามีคนด่าใส่ร้ายป้ายสีแล้วเรายังสามารถมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ได้โดยมีความสุขในการที่เราทำยังไงถามทีละคน
ก็ไม่รับ
ไม่รับ
ไม่รับแล้วก็ทำใจว่ามีรักก็ต้องมีชัง
เออ
ก็ยอมรับความจริงไป
ยอมรับความจริงแต่มีโกรธไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อย
แต่รู้ว่าไปทำอะไรเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นก็จะจะไม่ไปใส่ใจมาก
อ่า เก็บมาคิดไหมตอนนอนตอนอะไร
มีบ้างนิดหน่อยช่วงแรกๆตอนเข้าวงการใหม่ๆทำยากมากแต่พออยู่ไปนานๆแล้วรู้ว่าสิ่งแบบนี้มันต้องมีเกิดขึ้น
อืม อืม อืม
ก็เลยทำใจไม่ไม่สนใจ
แล้วเราก็ไม่ทุกข์ใช่ไหม
ไม่ทุกข์ค่ะ
แสดงว่าไม่ทุกข์เพราะเรายอมรับมันได้อ่ะอันนี้เรียกว่าการยอมรับมันได้พอเวลาเรายอมรับอะไรได้ความทุกข์จะเบามากใช้ชีวิตสบายไม่เครียดขัดคุณปุ๊ล่ะ
ตอนเข้าวงการใหม่ๆเนี่ยโดนแรงมากเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อห้าสิบ
อืม
กว่าปีอะค่ะ คือนักแสดงจะมีแฟนไม่ได้
อ่านักแสดงมีแฟนไม่ได้
แล้วก็มีแฟนมีแฟนก็จะโดนกระหน่ำมากหนังสือพิมพ์ก็จะบอกว่าพูดแรงๆว่าเราหลงผู้ชายลืมตัวไม่ฟังผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
อืม อ่า
แล้วก็แฟนๆก็แบบไม่อยากมีแฟน
อืม
พวกแฟนโดนแรงมากไปไหน
อืม
จะเจอกับแฟนก็เจอไม่ได้
อืม
เลยไม่ยอม ก็เคยคือเมื่อก่อนเนี่ยยังเด็กอ่ะก็ก็ยังไม่มีสติยังไม่รู้จักวิธีคิด ก็เลยพอพอพอรู้คือเคยหายใจไม่ได้
อืม
เข้าโรงพยาบาล
อืม
คือแบบเครียดมาก
อืม
ทีนี้ พอไปเรื่อยๆมันมันสร้างความเคยชินแล้วก็รู้จักวิธีที่จะไม่รับฟัง
อืม
ไม่รับรู้แต่ถ้ารู้ก็รู้ว่าเราจะทุกข์มากก็จะพยายามพยายามที่จะไม่รับรู้แต่มันมีหาเมื่อกี้ค่ะอาจารย์แต่มันเบาบางลงแล้วพอระยะเวลานานขึ้นเราก็รู้จักวิธีที่จะ อย่างอาจารย์สอนพูดคือเราไม่รับฟังและยิ่งตอนที่มีปัญหาชีวิตเรื่องครอบครัวโดนแรงมาก มันมันช้ำมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้วิธีไม่รับฟังอะไรทั้งสิ้นทำบุญ
อืม
สวดมนต์แล้วก็หนังสือพิมพ์ลงอะไรก็ไม่อ่านออกหมดเลยเอาออกหมดเลยใครจะพูดเรื่องนี้ก็เดินหนีไป
อืม อืม
ก็ก็ใช้วิธีนั้นมาตลอด
โอ้
ค่ะ
ดีมากนี่เป็นบริบทหนึ่งเรียกว่าหลีกเลี่ยงเขาเรียกว่าสำรวมในอินทรีย์ทวารไม่ให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจไปกระทบไม่ให้รับรู้ เราลองดูสองมุมนี้นะสองมุมนี้จะไม่เหมือนกัน มีรับไมค์หน่อยแล้วปิดปิดไมค์มันมันหอน เราสองดูดูสองมุม ทั้งสองทั้งสองมุมของสองคน คนแรกเนี่ยเป็นมุมของการที่ใช้วิธีการยอมรับตามความเป็นจริง แล้วก็อยู่กับมัน มันก็จะดับความทุกข์ลงไปได้อีกคนหนึ่งใช้วิธีการสำรวมอินทรีย์ทวารด้วยการไม่เอาตาเข้าไปเห็นเอาหูเข้าไปได้ยินเอาจมูกเข้าไปดมกลิ่นเอาลิ้นเข้าไปลิ้มรสเอากายเข้าไปสัมผัสเอาใจเข้าไปรู้สึกหลีกเลี่ยงจากสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าเมื่อผัสสะไม่กระทบความทุกข์ย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ ในโลกเราปัจจุบันโซเชียลมันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยนะ แค่มันเห็นข่าวก็ด่าเลยไหม ด่าเลยจริงไม่จริงไม่รู้เราด่าไว้ก่อนอะเพราะอะไรเรารู้สึกมันกระทบแล้วรู้สึกว่าความเห็นของเราไม่ตรงกับเขาเราก็รู้สึกว่าอยากจะด่าเขา อยากจะเกลียดเขาอยากจะอาฆาตพยาบาทมาตร้ายเขาสุดท้ายคนที่ทุกข์คือใครกลับมาทุกข์อีกแล้วคำถามคือเป็นครอบครัวเราไหมไม่เรารู้จักหรือเปล่าไม่เอาแล้วไปเกี่ยวข้องอะไรกับเขาไปด่าเขาทำไมคำถามแต่สุดท้ายตัวเองทุกข์ด้วยไหม ทุกข์ด้วย เนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรจากการที่เราเอาตาเข้าไปเห็น ไอ้จะถามว่าเวลาเราดูข่าวตอนนี้มีข่าวอะไรดังๆเด็กนักศึกษามากรุงเทพก็ได้ที่เอาน้ำร้อนราดกันนะเอาน้ำร้อนไปลวกกันรุ่นน้องอาจารย์เพราะอาจารย์ก็จบมกรุงเทพ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็เกลียดไอ้คนที่เอาน้ำร้อนราดเขาใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึก สงสารคนที่โดนน้ำร้อนราด ใจเราเอาเข้าไปร่วมทั้งสองคนเลยแต่คำถามรู้จักเขาไหม เวลาบางคนเนี่ยในฐานะเป็นพ่อเป็นแม่เห็นลูกตัวเองโดนทำแบบเนี้ยเรารู้สึกเศร้าใจแทนเลยนะโอ้ว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ถ้าเป็นลูกเราจะทำยังไงถ้าที่เป็นลูกเรานะไม่ได้เป็นลูกเราแต่เริ่มอะไรเกิดความเห็นอกเห็นใจไอ้เห็นอกเห็นใจเนี่ยเป็นเรื่องดีนะแต่เห็นอกเห็นใจแล้วเกิดความเศร้าหมองตามไปด้วย โอ้ถ้าเป็นลูกเราจะเป็นยังไงวะเนี่ยจะเกิดความหดหู่ขนาดไหน คนมีลูกมันจะรู้สึกเสียใจเศร้าใจแบบนี้เกิดขึ้นได้เหมือนคนมีหมา แล้วหมาตัวอื่นมันโดนหมาตัวอื่นขยุ่มกัดหรือโดนตีโดนทำร้ายอ่ะในฐานะที่เราเลี้ยงหมาเราจะรู้สึกสลดสังเวชเรารู้สึกสงสารเสียใจถ้าเป็นหมาเราจะเริ่มปรุงแต่งนะถ้าเป็นหมาเราร้องโหยหวนขนาดนี้เราจะรู้สึกยังไงจิตใจเราคงแย่มากถ้าเป็นลูกเราโดนทำร้ายเราจะรู้สึกยังไงจิตใจคงย่ำแย่มากบริโภคร่วมไปเรียบร้อยแล้วโดยที่เรารู้ตัวไหมไม่รู้ตัวทุกไปเรียบร้อยแล้วนะบางคนเนี่ยดูข่าวจนนอนไม่หลับก็มีนะเพราะเราคิดว่าเมื่อไหร่ข่าวแบบนี้มันจะกลับมาถึงตัวเราวันหนึ่งวันหน้าวันหน้าข้างหน้ามันจะมาถึงตัวเราได้ยังไง เพราะฉะนั้นสองวิธีเนี่ยเป็นสองวิธีที่พระเจ้าใช้เราสังเกตไหมแต่ละคนจะใช้มรรควิธีไม่เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วจุดหมายปลายทางเพื่ออะไร ดับความทุกข์ ปลายทางเดียวกันแต่มรรควิธีไม่เหมือนกัน คุณตุ๊กใช้วิธีในการ เอ่อเขาเรียกแล้วทิ้งและยอมรับความเป็นจริงยอมรับความจริงเสร็จปุ๊บทิ้งอารมณ์เหล่านั้นไปแล้วกลับมายอมรับใหม่แล้วก็ทิ้งเรื่องอะไรเกิดขึ้นยอมรับตามความเป็นจริงว่ามันเป็นของมันเช่นนั้นเองเราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงอะไรเขาได้หน้าที่เราคือเรากลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองดีกว่าด้วยการทำใจยอมมัดรับยอมรับมันแล้วต้องไม่ต้องไปคิดถึงเขาว่าเขาจะเป็นจะเป็นอะไรยังไงขอให้เรามีความสุขในปัจจุบันนี่วางวางเป็น อีกคนหนึ่งคุณปุ๊บอกว่าเราใช้วิธีการไม่เข้าไปดูแล้วกันไม่ไปอ่านใครพูดถึงเรายังไงเราไม่ไปสนใจเพราะถ้าเราได้ยินปุ๊บเป็นไงทุกเริ่มเกิดแล้วมันเริ่มจะคิดตามว่าทำไมเขาต้องพูดถึงเราแบบนี้ทำไมเขาต้องคิดกับเราแบบนั้นแบบนั้นมันจะเริ่มไปแล้วเห็นไหมมันไหล แต่จริงๆแล้วไอ้สองเรื่องเนี้ยเรื่องเดียวกัน เรื่องเดียวกันคนหนึ่งเนี่ยกระทบเรียบร้อยแล้วแต่ทิ้งแล้วกลับมายอมรับตามความเป็นจริงอีกคนนึงเนี่ยไม่ให้กระทบเลย จะได้ไม่ต้องสนใจว่าจริงหรือไม่จริงตัดทิ้ง แต่วิธีเดียวกันมันเป็นลำดับในการเกิดแต่อยู่ที่ว่าใครจะไปรู้ตัวตอนไหนเท่านั้นเอง ความเป็นจริงคุณตุ๊กเนี่ย เขาตัดอายตนะทิ้งตั้งแต่ตอนแรกเขาตัดแล้วกลับมายอมรับตามความเป็นจริงเห็นก็สักแต่ว่าเห็นด่าใช่ไหมก็สักแต่ว่าด่าด่าไปนินทาใช่ไหมก็สักแต่ว่าอยากนินทาก็นินทาไปเขาตัดอายตนะแต่เขาฟังไหมฟังแต่ใช้คำว่าสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าเสร็จแล้วก็อะไรยอมรับตามความเป็นจริงกับอีกคนนึงคุณปุ๊บอกว่า อ่ะฉันไม่เห็นเลยแล้วกันตัดตั้งแต่ตอนต้นจะได้ไม่กลับเข้าหาในใจเพราะฉันเนี่ยอาจจะจิตใจไม่เข้มแข็งพอในการฟังก็ตัดให้จบตั้งแต่ตอนแรกไม่ต้องฟังมาเลยจบไป ดังนั้นใครมีกำลังมากฟังได้แต่ต้องมั่นใจว่าฟังแล้วไม่คิดตามนะ ถ้าฟังแล้วยอมรับตามความเป็นจริงแม้เขาจะนินทาว่าอะไรแต่นั่งฟังเขารู้สึกเฉยๆแล้วก็ปัดเลื่อนไปทิ้งไปรับรู้เป็นข้อมูลว่าเขากำลังพูดถึงอะไรกับเราแล้วเราจะได้นำมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองต่อไปได้โอ้โหอันนี้ใช้ได้เลยสุดยอดนี่เรียกว่าสัก